โอ้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วก็คือไม่เอาแล้ว
มาลูก เรียบร้อยแล้ว
ใส่เสื้อก่อนนะลูกเนาะใส่เสื้อก่อนนะคะใส่เสื้อแป๊บนึง พ่อจ๋าพ่อจ๋า
นั่งว่าเป็นแง่ไข่มดแดงไม่หลายหลาย
เอาไว้ด้วย
บอก
กินไร กินไรก็พอดีนะปวดขา
ไอ้เบี้ยก็ได้ไข่มดแดงหลายกันว่า
ฝนตกไหมอ่ะ เปลี่ยนชุดมาลูกมามาถอดชุดมา
ไม่
หนูไม่ถอดนะ
ไม่
เอาออกไป
นอนเลย
นอนด้วยกันนอนด้วยกัน
นอนกันเลย
กินชอบไหม กิน เอา
กินยังกินของอยู่
คอยหาลงเลยเพิ่น
นอนด้วยกันนะลูกนะนอนด้วยกันนะ
กินหลาย
เพชรเอาหัวเข้ามา
เข้าไป ยายเปลี่ยนชุดให้ก่อน
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนก็สบายลูก
ยืนได้ยืนได้โดยถูกเอาไม่ยอมเปลี่ยนมา
ชอบไปโรงเรียน
ฮะ หนูชอบเหรอ ระวังนะเออดึงน้องดีๆค่อยๆดึงน้องดีๆเออไป ไป เออเลื่อนดีๆ ฮึบ ถึงบ้านแล้วค่ะ ทุกท่านค่ะ น้องเพชรพลอยถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าจะเปลี่ยนเสือให้เพิ่นว่าไม่พะนะ กล้องมัวอยู่ค่ะเพราะว่ามันจักว่าถือกนมหรือจักว่าถือกหยังเนี่ยล่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ พี่เพชร น้องเพชรแก่เสื้อออกแล้ว เอา สุดไหมย่างดีพี่น้องเอ้ยคือหลายบ้างเนี่ย เพิ่นผู้นี้คันคายเพิ่นผู้นี้ เพิ่นเลี้ยวออก <laughs> โอ้ยายว่ามันสิของขาล่มดอกปะ ยายเก็บซะมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นั่นนั่นเห็นบ่เกี่ยวยายเรา เออเกี่ยวยายเราบ่นี่นั่นนั่น นั่นนั่นมาเก็บซะมายายเก็บเนาะลูกเนาะ
ไม่เคย พ่อจ๋า
พลอย
ไม่ พ่อ
จ้ะ <laughs> โอ้ยอย่าห้องหลาย อย่าห้องหลาย <laughs> เล่นดีๆนะ เล่นดีๆนะลูกนะ เล่นกันดีนะแม่หิวข้าวเลยแม่กินข้าวก่อน โอ้ย กินข้าวกับแก้วแก้วอยู่ใส่คือว่าแก้วยังยายบีเอาแก้วไปใส่นอนนี่ ยายบีเอาแก้วไปใส่ยาย มัวกับเบิ้งมัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียงนกหวีด จ้า ยายหิวข้าวลูก ไปกินข้าวกัน มัวอีกกล้องไหม จ้า
จ๋า
จ้าเรียกจ้า
ตายกินแล้ว กินอะไรบ่อยแท้
ไปพาได้กินข้าวเช้าแก
มีความสุขไงเลย
อะไรลูกอะไร
ไม่ได้มีอะไร
หืม ขึ้นเลย
โอ้ยเด้อ
อืม งั้นไหม นี่กล่องข่อยไหม